สวัสดีครับพี่น้อง โอ้ย กินก้อยอีกแล้วมื้อนี้ กินต้มพี่น้อง แจ่วขมครับผม มาผักหลากหลายมื้อนี้ มื้อนี้เมียเฮ็ดงานบ้าน มาพี่น้อง ซักผ้าบ่ทันแล้วอยู่ ได้กินแล้วยามใด สวัสดีครับ มา
สวัสดีจ้าพี่น้อง
ลาบขม
ลาบขมต้มแซ่บ อุ้ย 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 โยกเนาะ
โงกบ่ อ่ะ อ่ะ หิวข้าว จักโมงเหรอ 10 โมงเหรอ ชอบ หมู่บ้านกินผู้เดียว พี่น้องเอ้ย
วันกินผู้เดียว เมียบ่ได้กิน โยกบ่พอ เอาไหมบ่
ถ้าเขาเรียงดัง
อุ้ย
หน้าขมับ จะสิตาย สุดยอด
ผมเอาลำเนาะ
มีแห้งพี่น้อง ถ้าเขากระเดียงอยู่เนี่ย
เอาไหม ความลง หนึ่ง สอง สาม
ขันตัว ขันตัว ซักผ้าจะเศร้าๆ ถ้าภาษาใต้เขาเอิ้นว่าหัวเช้า หัวเช้าตี 8 เขาเอิ้นไปตีเหมือนเด้อ อันนี้ตี 10 ภาษาไทย เอ้ย ภาษาใต้ อีหลี
แก้วเพี้ยขี้เพี้ย ซดน้ำร้อนๆคือ มีแฮงแท้ อืม
คนอีสานก็ลงไปอยู่ใต้หลาย ตามที่ไปสัมผัสมาว่า แต่ค้าขาย ขายส้มตำ ทางเหนือ บางหมู่บ้าน เป็นหมู่บ้านอีสานเลย ก็มี เรื่องเมืองนอกคือกัน เมืองนอกก็ มีไทยคือกันมีหมู่บ้านไทยคือกัน
ตลาด
หมู่บ้านไทยเด้อ คือยังอยู่เยาวราชจังซี่ล่ะเห็นบ่ คนจีนบ่ เมืองไทยจังซี่นะ คือเป็นแหล่ง แหล่งของคนไทยแหม อยู่นั่นเด้
เยาวราชนี่คนไทยหรือคนจีน คนไทยแต่เชื้อสายจีนใช่ไหม หรือยังไง หรือคนจีนมาจาก
คนจีน คนจีน
ประเทศจีน
มาค้าขาย
บ่แม่นคนไทย
คนไทย แต่ว่าเป็นคนจีน
คนไทยเชื้อสายจีน แม่นบ่พ่อ
คนจีน แต่ว่าเป็นคนไทย เข้าใจบ่
คนไทยเชื้อสายจีนน่ะเนาะ
บ่เป็นเชื้อสายจีน
คนจีนโดยเฉพาะเลย
เออ คนจีนแต่ว่าเป็นคนไทย เข้าใจบ่
อืม
กะเขาเจ้ามาจากประเทศจีน แม่นบ่ล่ะเขาเจ้ามาค้าขายแล้วเขาเจ้าก็ได้
ได้ผัวคนไทย
บ่ได้สัญชาติไทยก็เป็นคนไทย แต่ว่าเราเป็นคนจีน เข้าใจบ่ออกลูกออกเต้ามาก็ได้
เนาะ เป็นคนไทย
คนไทยแต่ว่า ที่จริงพ่อแม่น่ะเป็นคนจีนเข้าใจบ่
นั่นล่ะเขาเอิ้นคนไทยเชื้อสายจีน
บ่แม่นเชื้อสายจีน คนจีนโดยตรง <laughs> เจ้าทำความเข้าใจไหม
มันบ่แม่นอันเดียวกันเหรอ
คนจีน เพิ่นง่ายมาก
อืมงานมาจากประเทศ
ก็คือจั่งสมมุติ มีพี่คนรู้จัก เพิ่นอยู่ เมืองนอกเพิ่นก็เป็นคนไทย แต่ว่า เพิ่นเป็นคนไทยแต่ว่าเพิ่นไปอยู่เมืองนอก เพิ่นได้บัตรประชาชนเพิ่นเป็นคนนั่น เห็นไหมวะ เข้าใจปะ งง
อืม คนจีนได้สัญชาติไทย
เออใช่
มาอยู่โดนได้สัญชาติไทย
อืม
อืม
ก็จะเป็นแหล่งของเพิ่นใช่น่ะ โอ้กินขนมบ่ โอ้แกะไม่ได้เอามานี่ อืม กินขนมแกะไม่ได้เหรอ เอา
เอาให้เอาไหม เอาไหมแม่เอาให้
แกะใส่ปากแล้ว คือยังตลาดจังซี่ก็ล่ะ เจ้าเห็นตลาดลาวบ่ เป็นมีสาขาของอาหารแบบอีสาน
อีสาน ว่าจะเอาน้ำให้แม่กิน
ตลาด เจ้าเคยเห็นตลาดกับข้าวพม่าบ่
อืม อยู่ไส
เออ อยู่พระโขนง เขาเจ้าขายกับข้าวพม่าพวกแกงพวกหยัง เสื้อผ้า ธนาคาร ที่ตักนี่นะ อืม เป็นหยัง
หม้องใดมีอั่นคนใดหลายเขาเจ้าก็เอาตลาดนั่นบ่
อืม
เอาของ
จากชุมชน
ประเทศนั้นมาขายบ่
แม่ อืม ให้มันขึ้นชื่อไหม ข้อยเห็น มื้อหนึ่ง ตอนนั้นข้อยเฮ็ดงานเนาะข้อยไปส่งของแล้ว
เจ้าอยู่พระโขนงบ่
ผมไปส่งของอยู่ แถวพระราม2แถวพุ่นละ ยามมื้อเช้าเนาะ เขาว่าเอ้าแถวนี้เขาเล่นสงกรานต์กันบ่วะเพราะว่า
อืม
แรงงาน พม่าแหมเพิ่นนั่งอยู่ท้ายกระบะเพิ่นสิไปเฮ็ดงานแหม
อืม
แล้วเพิ่นนั่งหลายๆคนแหมพี่น้องทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชาย เพิ่นก็ปะธนาคารเนาะตอนนั้นข้อยบ่รู้เนาะว่าอิหยังแป้งน่ะแหม ข้อยคิดว่าเอ้าเขาเล่นสงกรานต์กันบ่ว่าซั่นถามหมู่ <laughs> เขาสิปะแป้งนี่แหม เห็นบ่ ว่าเอ้า ก็บ่ทันฮอดสงกรานต์ว่าซั่น เขาก็จั่งสิทาง พี่ทางพระราม2เขาหยังคือสิเล่นสงกรานต์มา หมู่เลยบอก เขาไปสงกรานต์ เขาทาแป้ง อันนั้นเขาว่าซั่น ข้อยเคยมีหมู่พม่าเด้อ เฮ็ดงานบูคัก
ข้อยก็มีหมู่พม่า หมู่เขมร
หมู่เขมรข้อยบ่ รู้จัก ข้อยรู้จักหมู่พม่า ลุงอิหยังวะลุงซ่อง ลุงอิหยังจำชื่อเลาบ่ได้แล้วแต่ก่อนอยู่ห้องเช่านำกันน่ะ มือข้อย ตู้ทับมือข้อยมือข้อยบวม อยู่ข้างห้องแล้ว มือเป็นอะไรอะนายวะ ตู้ทับมือ ลุงมาครับ เราอยู่กับลูกชายแล้ว ตู้ทับมือลุงครับ มานี่มามานี่มานี่ อะไรลุงเป่าให้มา ต้องมีเหล้าขาวด้วยนะมา โอ้ยไม่เป็นไรเดี๋ยวผมไปซื้อให้มา เอากั๊กนึงก็พอนะมาท่านขวดกระทิงแดงอะ ไม่เอาขวดเล็กเลยจะได้กินด้วยกัน ทำไมตะกี้เนาะพี่น้อง จะได้กินด้วยกันมา เพิ่นเป่าเหล้าฟังเนาะ เป่าปู๊โหเย็น หอมจะเหล้า เป่าไปเป่ามา หมดขวดนี่ไปซื้ออีกขวดนึง พ่อหมอก็เมา คนเป่าก็เมา โอ้ยว่ะ สุดท้ายก็เซาอีหลี มือบวมเนาะ
เซาย้อนพ่อหมอบ่
บ่ได้เซาย้อนพ่อหมอ เซาย้อนกินเหล้าแก้ปวด
เอาเป็นเซาย้อนพ่อหมอ
คือหลายต้มแต่ว่าแม่
เอาไว้ ข้อยสิไว้กินกับ
แม่นเด้อ
ตำมันนั่น ไปก่อนเด้อจ้าพี่น้องจ๋า สวัสดีจ้า